อ่ะแชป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 โอ้โห บอกเลยสุดโก้อีกแล้วฮะ เครื่องนี้ครับ อยู่เคสยอดฮิตครับ Tsunami Mecha ครับ ไฟคาดเส้นด้านข้างตรงนี้สุดเฟี้ยวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้านล่างเป็นตัว V ฝาข้างตรงนี้ก็เหมือนข้างนี้แหละแต่นะครับ ฝาเดียวกันแต่ว่าเราเปิดให้ดูก่อนว่ามันเป็นลักษณะยังไง เปลี่ยนไฟได้นะ กดปุ่มข้างบนนะครับ เปลี่ยนไฟได้ปิดไฟได้นะ กดค้างไว้ สี่ วิไฟดับแพลบโดยที่พัดลมยังทำงานอยู่นะครับ ใครไม่ชอบไฟ ใครกลัวเมียตีหัว ใครกลัวลูกออกจากมุ้งมาด่านะครับผมคุณก็ปิดไฟเล่น กดเปิดไฟคืนได้ กดเปลี่ยนสีไฟได้นะครับ ไปเรื่อยๆผมค้างไว้ที่สีนี้แล้วก็แล้วกันนะครับผม เป็นสีแรนดอมนั่นเอง เครื่องนี้จบไปในงบ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบ บาท ได้ของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปีนะครับ สเปคในเครื่องเครื่องนี้ครับ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ ครับ แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย Viper Gaming เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ครับ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับการ์ดจอครับ Inno ทรี ดี GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ สิบสอง จิก จี ดี ดี อาร์ หก ครับ เป็นตัวสองพัดลมด้านใต้อย่างนี้ สวยจัดครับ แล้วก็เมมบอร์ดตัวนี้ครับ เป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก BioStar นั่นเอง มาพร้อมกับ Power Supply Aerocool เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทบอลครับ อยู่กับเคส Tsunami Mecha ครับ ทุกอย่างของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปี ถ้าใครไปเล่นมือสองเนี่ย ใส่การ์ดจอมือสองเข้าไปเนี่ย คุณจะได้การ์ด ถ้าในงบเนี่ยคุณจะได้การ์ดจอที่ดีกว่านี้ แต่คุณก็ต้องยอมรับด้วยว่าการ์ดจอมันเป็นมือสอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราขายทั้งมือหนึ่งและมือสอง มือสองเราก็คัดสภาพแล้วก็มีประกันให้ลูกค้าแน่นอนนะครับผม อ่ะ จบเรียบร้อยที่เครื่องนี้ สามสี่สี่แปดศูนย์ ของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปี จากร้าน BossPC ครับ